เคยไหม คุณยืนอยู่ในที่แห่งหนึ่งแล้วรู้สึกเหมือนว่าเคยมายืนที่นี่มาก่อน หรือคุณพบใครบางคน แล้วหัวใจมันกระซิบบอกว่าเราเคยรู้จักกันแต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่หรือชาติไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่เศร้าหมองย่อมไม่อาจมองเห็นอดีตเหมือนกระจกที่เต็มไปด้วยฝุ่นต่อให้มีภาพอยู่เราก็ไม่เห็นอะไรเลย เพราะจิตของเรายังเต็มไปด้วยอวิชชาความหลงความยึดมั่นถือมั่น นั่นคือม่านหมอกที่บังไม่ให้เรามองเห็นเรื่องราวในอดีตชาติได้ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ กรรมที่เป็นตัวตัดตอนความทรงจำ เมื่อเราตายไปจิตก็ไปเกิดใหม่ เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนร่างทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง พระพุทธองค์ตรัสว่าสังสารวัฏนี้เนิ่นนานนัก เราทุกคนล้วนเกิดกันมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน น้ำตาที่เคยหลั่งรินเพราะความทุกโศกเพราะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ซะอีก และยังตรัสอีกว่าหากนำเอากระดูกของเราที่เวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนในหนึ่งกัปมากองทับถมกัน รวมแล้วกองสูงกว่าภูเขาลูกใหญ่ ลองคิดดูเถอะครับว่าสักกี่ครั้งแล้วที่เราต้องร้องไห้เพราะรักเพราะพลัดพรากเพราะต้องจากคนที่เราผูกพันอย่างสุดหัวใจ หลายชาติหลายภพ เราล้วนเคยพบกันเคยเป็นญาติกันเคยเป็นคนที่เรารัก แม้กระทั่งเคยเป็นศัตรูกัน การจำอดีตชาติไม่ได้ไม่ใช่ความบกพร่องของเราแต่คือความเมตตาของธรรมชาติให้เราได้เริ่มต้นใหม่โดยไม่ต้องแบกความหนักหนาสาหัสจากเรื่องเก่า แต่ก็มีบางคนโดยเฉพาะเด็กเล็กที่สามารถจำอดีตชาติได้จริงๆอย่างเช่นเด็กชายอินเดียวัย5 ขวบที่บอกชื่อบ้านเก่าพ่อแม่เก่าและสาเหตุที่ตัวเองเคยตายในอดีตทุกอย่างตรงกับความจริงจนคนทั้งหมู่บ้านต้องขนลุก หรือกรณีของเจมส์เลนิงเจอร์เด็กชายชาวอเมริกันที่จำได้ว่า ตัวเองเคยเกิดเป็นนักบินในสงครามโลกครั้งที่สอง จำได้ทั้งรุ่นเครื่องบินเบื่อเรือรบไปจนถึงจุดที่เครื่องบินตก นั่นเป็นเพราะเด็กเหล่านั้นจิตเขายังบริสุทธิ์ยังไม่ถูกโลกกลืนไปด้วยกิเลส และความทรงจำเก่าในภพก่อนยังไม่ถูกปิดสนิท แต่พอโตขึ้นความทรงจำเหล่านั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปเหมือนความฝันที่ค่อยๆลืมหลังตื่นนอน แล้วฝั่งวิทยาศาสตร์ล่ะครับอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไร นักวิทยาศาสตร์บางท่านเชื่อว่าความทรงจำของเราอยู่ในสมอง และเมื่อเราเกิดใหม่สมองก็ถูกสร้างขึ้นใหม่หมด ข้อมูลเก่าในอดีตไม่ได้ถูกโหลดมาด้วย อีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่าจิตของเราเหมือนระบบคลาวด์อยู่ที่ไหนสักแห่งเหนือสมอง แต่เมื่อเราเกิดใหม่ เราไม่ได้เชื่อมต่อเข้าระบบคลาวด์เดิมแบบสมบูรณ์ เราจึงเหลือแค่เศษเสี้ยวของความรู้สึก เหมือนฝันหรือเดจาวู แต่ไม่มีภาพจำที่ชัดเจน ลองคิดดูครับ ถ้าเราจำอดีตได้ทั้งหมด จำได้ว่าคนที่เรารักในวันนี้ เคยเป็นศัตรูในอดีต หรือคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจในวันนี้ คือพ่อคือแม่ คือลูกของเรา หรือผู้มีพระคุณในอดีตชาติที่ผ่านมา เราจะยังใช้ชีวิตได้อย่างสงบหรือไม่ พระพุทธองค์จึงไม่ทรงส่งเสริมให้เราไล่ล่าอดีต และยึดติดกับการรู้เรื่องอดีตชาติ เพราะการจำอดีตชาติได้นั้นไม่สำคัญเท่าการดับทุกข์ในปัจจุบัน บางทีการที่เราจำอดีตชาติไม่ได้เลย อาจไม่ใช่ความบกพร่อง แต่คือของขวัญจากธรรมชาติ เพราะในความจริง พระพุทธองค์ตรัสว่า ในสังสารวัฏนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยเกิดเป็นญาติกัน ทุกคนล้วนเคยเป็นบุคคลอันเป็นที่รักกันมาแล้ว และล้วนเคยเป็นผู้ที่ทำให้กันเจ็บปวดมาก่อน ความลืมจึงไม่ใช่บทลงโทษ แต่คือความเมตตาของธรรมชาติ ที่ทำให้เราได้พบกันใหม่ โดยไม่ต้องจมอยู่กับพันธนาการในอดีต เพราะสังสารวัฏนี้ยาวนานนัก กระดูกของเราที่เคยตายทับถมกันมาแต่ละชาตินั้น รวมแล้วมากพอจะกองสูงกว่าภูเขาใหญ่ สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่ว่าเราเคยเกิดเป็นใคร แต่คือเราจะใช้ชีวิตวันนี้ให้มีความสุขและทำดีได้มากเพียงใด เพื่อปลดเปลื้องตัวเองจากวัฏฏะสงสารอันเนิ่นนาน เพราะการปล่อยวางอดีตคือของขวัญที่ดีที่สุดในปัจจุบัน เมื่อเราหยุดมองว่าอดีตคือพันธนาการ เราจะเริ่มมองเห็นปัจจุบันเป็นอิสรภาพครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ และพบกันใหม่กับเรื่องราวธรรมะดีๆ ทางช่องวิชชาชีวิตครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ